อา้าวสบายดีพี่นอ้องอ FC ทุกทานพ่อแม่พี่น้องกะมาพอ่อกับคมปัรลาเพ่ากะโดอีกเท่หนึ่าเมื่อนี้กะมาเบ่งภผพบรรยากาศในหมู่บ้านเฮาในหมู่บ้านนี้กิเป็นหมู่บ้านอ,อยู่ในเมืองตะโอยเนาะ,ะเพราะว่าช่วงนี้เฮ้ากับ,บกก่บเลาะลรยเลาะแค่เขตใกล้ๆบ้านเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในภาพหมู่บ้านนี่ <c oughs> ก็บไล่เติบนเนาะกาปากว่าวบ,บูคือซุนเผากระโดจะเป็นซุนเผาโต้วยแต่ว่าพ่อเข้าใจกันอยู่ปากว่าวเนาะการปากกันว่าวมันยังทุกสิ่งทุกอย่างกัพ่อเข้าใจได้เนะเาะเพราะว่าโต้วยกับสมวยนี่ ก็ว่าว่าคลายเคียงกันเนาะอยากคลายคือกันแต่ว่าโบคือกันเด้อพี่น้องอ่าจะเป็นคนละสนเผาเนาะอันนี้ก็จะเป็นสนเผาอ,อ่าตะโอยกัช่วงนี้ก็จะเป็นฝนตกหลายหนระือขี้ต้มอะารก็จะจะเห็นขี้ต้มส่วนหลายเนะาะแล้วก็ฝนตกทางเปื้อนแน่เ <c oughs> ด็กน้อย อโอ้น้องมาเห็นแล้วก็ห้าพร้อมนี่ออมออมเขตบ้านเขาผอ,อเท่าเหมือ,นนอันนี้ก็สบายดีพอเท่าไปเลยเนาะนี่เราพี่น้องนี่แหละกา เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเขาอ่าไปเอาสิไปสัมผัสไปลินน้ำแม่เท่าเพิ่นว่าเขาโซกัน,นยังกันแล้ว่อยสิว่าเป็นภาษาคอยเขาสิเข้าใจบอกเนาะแต่ก็สิว่าลาวแน่จังน้อยเนี่ยแหละ อ้ต้นนี้ยังไงพี่นอ้องเยาคายคือต้นมะพร้าวแต่ัวแมนเนาะอันนี้นะโบแมนมะพร้าวได้ต้นนี้นะนี่เนาะชวนตนาาว้นมะพร้าวแบนตัวนี้เอตอตัวนี้ก็สีโบแมนเนาะสบายดีสบายดีสดู้กันเรื่องยังไงนี่ โซกันเรื่องอยังเด้ม่วนเบาอย่างพี่น้องกะส่วนผมเองกะบม่เข้าใจเนาะเออกะสิประมัณนนี้พี่น้องกะคือคือเกาเดอร์ถ้าว่าเห็นสองคนลาพักก็ดกกะทักทายสบายดีกันทุกคนและกะคอมเมนต์ได้เนาะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์แน่แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮิตต่อฮ็ดคลิปต่อไปแล้วก็ฝากกดติดตามนั่นหรับเพื่อนคนใหม่เนาะก็เพื่อนคนเก่าก็ต้องขอบใจที่ได้มาแวะมาเบิ่งสละเวลาเนาะเพื่อมาเบิ่งคลิปคมปัญลาก็ต้องขอบใจทุกๆคนเลยเด้อเออบ้านนี้ก็กว้างเติบพี่น้องแต่ว่าส่วนไลค์เขาบรหวารเนาะ เขาสีไปให้ไปนาเนาะกลม,มั่นได้ส่วงนี้ก็ได้เนาะส่วนแรกก็สีไปกลมั่นหมดแล้วโอเคเขากลับมาทางพีคือเกาเนาะเขาสีมาทางนี้เนะาะมีแต่ว่ากับลังเดปานเขากว้างสบายดีสบายดีทุกคน คือฮาวาแหละบุกคอยซูยเห็นคนมันไหนท่าไปตอนตอนเศร้าๆกับสิพ่อคนอยู่พอได้ทักทายสวัยดีเขาตอนนี้มันตอนตอนสวยๆนี่เขาบื่อยู่นะช่วงนี้เขาไปกลคนะ่ะมันเบิดทางสิบเปือนบลารบับนนี่นี่ก็จะเป็นฮานสะดวกซื้อบ้านเขา อขอสีบลเปื่อนบ่ยาเลยไปเลยเนาะสบายดีไปเท่าเ <c oughs> ห็ดย่างบ่เดเหดย่างบ่เดอ๋อผึ่น,น,นทอดกล้วยพี่น้อง F C F C นี่ผึ่นทอดกล้วยนี่อันนี้แบบทอดกล้วยแบบวิธีของเพนนิ่นเนาะทอดขายว่หรือว่ากินเองจะจ้าจะ โอนี่แหละวิธีเพิ่นถอดกล้วยพี่น้องโอเคอ๋อเป็นตาแสบแท้โอ้โหพีู่ปอ่าบรสบายเป็นไอขอบใจหลายๆโดยโดยโดยขอบใจขอบใจอ๋อก็พอได้ขายอยู่บ่แม่โอ้พอได้ขายเนาะแม่นแม่นแม่นจะจ้าจะแม่นแล้วแม่นแล้ว คนลายไทยบ้านก็มักขนมจืนในนี้นี่คนทอดพี่น้องวิธีเพิพ่นเนาะโอเคกแ,แบบง่ายๆโลดพี่น้องแบบง่ายแม่แม่แ,มแบบชาวบ้านเขาเลย้าตัวนี้เลยพี่น้องตัวที่เพิ่นทอดแล้วโอ้เสียดายดเป็นไอเด้ก็สีลองเบิ้งนี่โอเคก็สีลองเบิง้งแท้จริงก็เป็นไอก็กินบ่ไดรเนาะมันมันสีกรอบ แช่พี่น้องแช่แช่แช่แซ่แช่แม่แช่ลายแช่ลายพอแล้วขอบใจลายขอบใจขอบใจอื้มอีกทเพิ่นถอดแ่บอยู่เลยพี่น้องโอเคบันี้ลูกตองไดไปเฮ็ดคลิปก่อนแม่ขอบใจก็พี่น้อง แม่เปันใจดีให้ซีมักกวยเอกกวยทอดเนาะอ้ออันนี้ก็จะเป็นเดินบ่หวางๆเนาะพี่น้องคือตะกี้ก็น่าจะเฮ็ดนาเยอะเนาะอยู่นี่เนาะคือสีแบบเฮ็ดนาอย่างนี้แหละมาเยี่ยมนี้ก็บรรสบายเป็นวัดเป็นไอ พี่น้องเอ้ยพอได้คลิปหนึ่งนี่ให้พี่น้องได้ชมนี่มันกัโบโมเมนง่ายพี่น้องการเสียจ่ายกันไปกันมามนโมเมนต์ใกลๆ้ๆเนาะเอาไปนี่มันไกลเป็นหลายร้อยกิโลนี่แหละไปคือ <c oughs> สีประมาณนี้แหละพี่น้องภาพบรรยากาศตานเขาป๊ <c oughs> อขึ้นเลยบน้อ้ไอเลยเซ็ตบริการคอเลย ก,กินก็นดีเว้ยแต่แม่เพิ่นกับอุตซาแบบอย่าใครโปรโมทบนเนาะกินบนซีมนเป็นอะไรรสชาติโอ้ขอบใจแม่เพิ่นลายๆชิบุเปลือนบ่ได้หลงน้ำด้วยบัดนี่เสร็จ เรากลับมาทางนี้ก็สิเป็นบอลเที่ยาจอดรถจักรุงยาีนเนาะนี่นนกสรุปแล้วกับทรนี้แหละคลิปนี้พี่น้องบูมโบวมีอย่างไรถ้ามาย่ามบุญบ้านเขานี้ก็พอได้เห็นวิธี อาชีวิตเขาเฮ็ดอยู่เนาะแต่ว่นนี้แบบช่วงที่แบบมันบุมีหยังเลยพี่น้องมาเลาะเลยนี่ไกลและไกลสิได้เจองานเขาเฮ็ดบนบานเขาเดืนอน12บี่แต่ละบานก็สิการเฮ็ดหฮ็ดของประเพณีเนาะสิได้เห็นขีดทายอัปเดตให้พี่น้อง f อซท,ทุกท่านได้เห็นเนาะ่อมม่พี่น้องได้บึง่ง ตอนนี้ก็บเบิ่งภับบรรยากาศบ้านก่อนออประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยอย่าลืมฝากากดติดตามสองนี่เด้อพี่น้องถ้าได้แวะในเบิ่งในคลิปนี้เนาะเพื่อแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ,บุผาดคลิป ใหม่ๆเนอนที <Aww. S 1> ่อัพเดตลงไปเนาะนี่เราพี่น้องส่วนแรกอะบุคคลดีอยู่เลี่ยขาวนะอาย่บานไปไหนไปน้ำมัออกะสีประมาณนี้บอลนี่กะสีฮอตบอลห้หู้ข่อย และแลก็ฮอตบอล bon. แถวพักาสาวอังกินฮ่าส่วนลายลิปเมาก็สี่โจเพียงเท่านี้เนาะโอเคบายบายทุกคนขอบใจหลายเด้อ